นางรัตนาอินทยุง เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นบุตรของคุณพ่อทิพย์และแม่กอมวายโศก สมรสกับนายเทิดศักดิ์อินทยุง มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน หนึ่ง นางสาวสรชัดอินทยุง ประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ และ สอง นายณัฐอินทยุง ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนเดือราชนุกูล ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนบ้านสองสโกม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนสิรินธร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ประวัติการทำงาน หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนไตรมิตรวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านไทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านโคกเพชร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งครูสอง โรงเรียนไพรศึกษาคาร ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนไพรศึกษาคาร สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไพรศึกษาคาร จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ เกียรติประวัติอันทรงคุณค่าของข้าราชการครู ครูภาษาอังกฤษดีเด่น สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รางวัลเหรียญเงินโครงงานสุขศึกษาในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูดีศรีปราศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเกียรติบัตรครูผู้สอนสารวิทยาศาสตร์ มีผลการสอบคะแนนโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับชาติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึก